สวัสดีค่ะ เราเจอกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาลูกเสือวิสามัญสองนะคะ วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างโครงการเพื่อนๆที่ส่งมาให้ครูดูแล้วนะคะ เป็นโครงการที่น่ารักทีเดียวนะคะ โครงการแรกนะคะ เป็นโครงการจิตอาสาดูแลคนป่วยนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการของนักเรียนห้องนึงส่งมา เขาบอกว่าที่บ้านเขามียายป่วยอยู่นะคะ ครูคะ หนูสามารถทำโครงการนี้ได้ไหมนะคะ ได้ค่ะ ครูก็ถามว่าแล้วหนูทำอย่างไรในการทำโครงการนี้ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ทำอาหารทำอาหารเช้าให้คุณยายดูแล การให้ยาคุณยายนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักเป็นโครงการที่เราดูแลคนใกล้ชิดนะคะ แบ่งเบาภาระคุณแม่ก็ไม่เหนื่อยนะคะ และที่สำคัญมันเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยนะคะ เอาไปเลียนแบบได้นะคะ โครงการที่สองเป็นโครงการประหยัดและออมนะคะ โครงการนี้ เพียงแค่ว่าเก็บเงินค่ะ ทุกๆเช้าคุณพ่อคุณแม่ออกจากบ้านไปทิ้งเงินไว้ให้ลูกห้าสิบบาท นักเรียนคนนี้ก็แค่เอาเงินห้าสิบบาทเนี้ยมาหยอดกระปุก แล้วก็ซื้อแล้วก็ทำข้าวกินที่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเรียนออนไลน์อยู่บ้าน ทำตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เป็นการโครงการประหยัดและออมนะคะ ซึ่งนักเรียนคิดดูว่ากว่าจะเปิดเรียนปกติ นักเรียนคนนี้จะมีเงินเก็บแค่ไหนนะคะ ในโครงการประหยัดและออมนี้ ต่อมาโครงการที่สามเป็นโครงการจิตอาสาทำดีเพื่อครอบครัว โครงการนี้เป็นของโครงการนักเรียนคนหนึ่งที่อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเรียนนอกจากการเรียนออนไลน์แล้ว เขาใช้เวลาว่างนั้นทำความสะอาดบ้าน เขาใช้เวลาว่างนั้นซักผ้า ช่วยงานที่บ้านเท่าที่จะทำได้ โครงการเล็กๆแค่นี้แต่ยิ่งใหญ่นะคะ โครงการนี้คือโครงการทำดีเพื่อครอบครัวนะคะ เราสามารถเลียนแบบได้เหมือนกัน และโครงการสุดท้ายที่จะฝากไว้วันนี้คือโครงการพี่แบ่งปันน้องนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการของนักศึกษาห้องหนึ่งเขาคิดขึ้นมาได้ว่าเขามีเสื้อผ้าที่เขาไม่ได้ใช้แล้ว ซึ่งสภาพยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ เขาก็ไปดูเสื้อผ้าที่เขามีอยู่คัด แล้วก็เอาไปบริจาคให้กับน้องๆที่เขารู้จักนะคะ โครงการแบ่งปันให้น้องสามารถทำได้กับทุกคนนะคะ นั้นในสี่โครงการที่ครูนำเสนอไป ครูอยากให้พวกเรานะคะ อยากให้พวกเรา คิดเพื่อเป็นไอเดียนะคะ มาทำเป็นในแบบของเรานะคะ แล้วเก็บภาพให้เป็นของเราเองนะคะ เพราะนั้นวันนี้ฝากโครงการไว้เป็นแนวทางกับพวกเราแค่นี้ สวัสดีค่ะ